เจอกันกับบรรยากาศยามสายๆพี่น้อง สายๆเที่ยงๆอะเนาะ ไม่ใช่เที่ยงหรอกบ่ายนั่นแหละเนาะ <laughs> อาจจะเป็นล่มๆมาเด้อพี่น้องเด้อลมๆหน่อยเด้อ กับบรรยากาศ ทุ่งนาพี่น้องทุ่งนา ก็อันนี้ก็ไม่ใช่แปลงไอ้กขสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นแปลงไอ้ข้าวเหนียวกขหก ข้าวเหนียวกขหกเดี๋ยวให้ดู ลำต้นมันพี่น้องเบิ่งลำต้นมัน ก็ ยังยังไม่กลมพี่น้องบ่ทันได้กลม แต่ก็เริ่มมาแหละ เริ่มเป็นวงรีแล้วแหละ สำหรับข้าวกขหกหรือว่ามะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนาะแต่บางพื้นที่คือยังไอ้อยู่บุรีรัมย์นู่นกะ ไอ้ข้าวมันก็กลมมาเด้พี่น้องมะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็ช่วงนี้ก็กลมแล้วเด้ แต่คือว่าล่ะคือข้าวนี่ ไอ้ถ้ามันไม่สมบูรณ์เนี่ยถ้ามันบ่สมบูรณ์เนี่ย มันจะกลมช้า กลมช้าแล้วก็ถอดรวงไวอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าข้าวไหนที่มันสมบูรณ์เนี่ย มันจะกลมนานกลมนาน แล้วก็ถอดรวง ระยะเวลาปกตินั่นแหละ พอกลมนานเนี่ยผมเคยพูดแล้วคือข้าวกลมนานเนี่ย มันจะได้เปรียบในเรื่องของการสะสมอาหาร เพราะฉะนั้นนะข้าวอันไหนที่มันสมบูรณ์เนี่ย มันก็กลมหึงมีเวลาสะสมอาหารนาน มันจึงส่งผลทำให้รวงข้าวนี่ ใหญ่ยาวดกเต็ม ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นถามเข้ามาพี่น้องถามเข้ามา เรื่องข้าวกขสิบห้า ถามเข้ามาบอกว่า ไอ้นาเพิ่งมีน้ำเพิ่นว่าเดือนนี้ก็เดือนกันยาแล้วเนาะวันนี้ก็วันที่สองแล้ว นาเพิ่งมีน้ำเพิ่นว่าจะใส่ปุ๋ยรับรวง ไอ้กขสิบห้านี่มันมันได้ไหม มันทันไหม มันสิมีผลดีผลเสียอย่างบ่เพิ่นบอกว่าอธิบายให้ฟังแหน่ คือเพราะว่าตามหลักแล้วนี่ข้าวกขสิบห้าเนี่ย มันก็จะถอดรวงในช่วงประมาณเดือนนี้แหละพี่น้อง ช่วงกลางเดือนนี้ก็มันก็ถอดแล้วเออ คือข้าวที่มันสมบูรณ์โดยเฉพาะกขสิบห้านะ ประมาณวันที่ยี่สิบเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบกันยาของทุกปีมันก็เริ่มถอดห่วงแล้ว เพราะฉะนั้นนะวันนี้มันวันที่สองเนาะวันนี้มันวันที่สอง ข้าวเนี่ยมันมันถามว่า ใส่ปุ๋ย ฮับห่วงมันมันสิทันบ่ หรือว่ายังไง คือ เอาอย่างสี่แล้วกันพี่น้องเอาอย่างสี่แล้วกัน ข้าว ผมเคยพูดแล้วแหละว่า คือ เราต้องไหลตามธรรมชาติพี่น้องเราต้องไหลตามธรรมชาติ ธรรมชาติมาตอนไหนเราก็ดูดูสายพันธุ์ ดูความคุ้มค่าดูความคุ้มทุนมันนั่นแหละพี่น้อง อย่างสมมุติว่าบางพื้นที่นี่ ตั้งแต่หว่านมามันยังไม่เคยมีน้ำเลยนะเออแม่นบ่แล้วเราจะใส่ปุ๋ยในช่วงนี้ โดยเฉพาะกขสิบห้าข้าวดอเนี่ย ถามว่ามัน มันทันบ่มันได้บ่ ไอ้ได้นะมันได้อยู่แล้วพี่น้อง ไอ้ทันก็มันทันอยู่แล้วแหละ ถ้านามีน้ำนะ แต่ มันจะไปมีผลในเรื่องของผลผลิตพี่น้อง เออ ผลผลิตมันจะ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรพี่น้อง เออ แต่ถามว่ามันใส่นะมันใส่ได้อยู่แล้ว เออ แต่ว่าผลผลิตมันจะ มันจะอาจจะ น้อย เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูความคุ้มค่าเนาะ เออ ดูความคุ้มค่า เออ ว่า ระหว่างใส่ เออ กับไม่ใส่เนี่ย อันไหนมันคุ้มกว่ากัน อันไหนมันได้กว่ากัน แต่ถ้าเราคิดว่าใส่แล้วมัน มันได้ผลผลิตแน่นอน ก็ ก็ใส่พี่น้อง แต่ถ้าเราคิดว่า โอ้ย หญ้ามันหลาย หญ้ามันรก เออ บ่เอาดอก ปล่อยดีกว่า เออ อันนั้นก็ อันนี้ก็แล้ว แล้วแต่เนาะ เออ แต่คือการที่จะใส่ปุ๋ยเนี่ย เราต้องยึดสายพันธุ์ ยึดลักษณะพี่น้อง เออ ยึดลักษณะของต้นข้าวนั่นแหละ เออ คือยังเป็นข้าวไอ้กขสิบห้า อ่า แม่นบ่ ข้าวกขสิบห้าเนี่ย โดยค่าเฉลี่ยปกติเนี่ยมันสิถอดฮวงในช่วงใด เออ ข้าวกขสิบห้า มันก็คือข้าวดอพี่น้อง เออ มันคือข้าวดอ มันจะถอดรวง ในช่วง กลางเดือนกันยาจนถึงปลายเดือนกันยา จนถึงนู่นแหละต้นเดือนตุลามันก็ยังถอดอยู่ เออ คือมันเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ย เออ มันจะถอดรวงประมาณปลายเดือนกันยา เออ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ยี่สิบ เป็นต้นไปจนถึงนู่นแหละต้นตุลาพู้นแหละ เออ เพราะว่าข้าวดอมันจะถอดฮวงก่อนแม่นบ่ล่ะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะการจะใส่ปุ๋ย เออ ใน ในช่วงเนี้ย โดยเฉพาะข้าวที่มันแคระมันแกนเนี่ย เออ ถามว่าเฮาสิไปใส่ปุ๋ยรับฮวงคือจั่งเขาเนี่ย สูตรปุ๋ยนี่เฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนเด้พี่น้อง เออ สูตรปุ๋ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนได้ เออ ใช่อยู่ว่ามัน มันเป็นช่วงเวลาที่รับรวง เออ สูตรปุ๋ยมันควรจะไปเน้นตัวท้ายแม่นบ่ล่ะ เออ แต่ทีเนี้ยน่ะ ข้าวของเฮามันแคระมันแก่นน่ะพี่น้อง ข้าวของเฮามันแคระมันแก่นเด้ เออ ใบมันเรียวมันเล็กอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วเราจะไปเน้นตัวท้ายมันสิ มันจะเหมาะไหมล่ะพี่น้อง ต้องมองมุมนี้ด้วยพี่น้อง เออ คือผมเคยพูดแล้วแหละว่าข้าวที่มันแคระมันแกนเนี่ย เออ บางทีเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยเราก็ต้องยืดหยุ่น เออ ช่วงเวลาการใส่ปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีส่วนสำคัญเด้พี่น้อง เออ มันมีส่วนสำคัญเด้ เออ ไม่ใช่เขาบอกว่าโอ้ยช่วงนี้มันหมดเวลา ไอ้ใส่ยูเรียแล้ว เออ มันก็เราก็จะไม่ใส่ มันก็บ่แม่นพี่น้อง เออ สังเกตต้นข้าว เออ พยายามสังเกตต้นข้าว เออ ถ้าต้นมันเล็กมันแกลนน่ะ เออ ยูเรียเนี่ย ก็สำคัญพี่น้อง เออ เพราะว่ายูเรียมันจะมีส่วนในเชื่อ ใน ใน ในเรื่องของการเร่งใบเร่งต้นเร่งความสมบูรณ์ของต้นข้าว เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อย่าไปทิ้งสองตัวท้ายพี่น้อง เออ เอ็น พี เค ผมบอกว่าให้ใส่ทั้งหมดเลย เออ แต่ว่าดูที่ต้นข้าวว่าจะใส่ตัวไหนมากตัวไหนน้อย ถ้าต้นข้าวมันต้นใหญ่ เออ ยูเรียเฮาก็ลดลงแม่นบ่ล่ะ เออ แต่ถ้าต้นข้าวของเรามันแคระมันแกน เออ เฮาก็ไป หนักยูเรียแหน่จักหน่อยแม่นบ่ ก็ยืดหยุ่นพี่น้องยืดหยุ่น เออ สรุปก็คือ สำหรับคนที่ถามมาบอกว่า กขสิบห้าใส่ตอนนี้ทันไหมใส่ปุ๋ยตอนนี้ทันไหม เออ <laughs> มันต้องดูที่หน้างานพี่น้องเออแต่ถามว่าเรื่องทันเนี่ย คือมันก็อาจจะช้าไปสักนิดนึงเออเพราะว่ามัน หลายพื้นที่ก็ มันใกล้สิถอดฮวงแล้วเออแม่นบ่ล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ธรรมชาติเราควบคุมไม่ได้พี่น้องเออเราควบคุมธรรมชาติเราก็ต้องเฮ็ดไปตามธรรมชาติ เออยกตัวอย่างเช่น พอถึงช่วงเที่ยงแล้วเนี่ยเราต้องกินข้าวเที่ยง แม่นบ่ล่ะแต่ตอนเที่ยงเนี่ยให้แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวบ่แล้วเออทำกับข้าวไม่เสร็จเออเราก็เลยได้ไปกินข้าวบ่ายโมงอะไรแบบเนี้ยเออถามว่ามันมันใช่ข้าวเที่ยงไหม เออมันก็ไม่เชิงว่าข้าวเที่ยงน่ะเออแต่มันก็ใช้ทดแทนกันได้ เออแม่นบ่ยกตัวอย่างแบบง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้องเออ คือใส่ปุ๋ยก็ถามว่ามันใช่รับรวงไหมมันก็ไม่เชิงว่ารับรวงเพราะว่ามันล้าแล้วแม่นบ่ล่ะเออแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ ถ้ามันมีน้ำเออถ้าข้าวมันสมบูรณ์อยู่เออหรือไม่ก็แคระแกร็นอยู่อะไรพวกเนี้ยเออเราก็ดูแลเอาก็ได้เออคั่วเอาพี่น้องเออเพราะว่า หลายพื้นที่ในปีนี้ก็กะแล้งก็มีหลายพี่น้องเออท่วมก็เยอะเออเพราะฉะนั้นนี่ การดูแลข้าวการใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้เราก็ เราก็เบิ่งข้าวเอาพี่น้องยืดหยุ่นเอาเออแต่ไม่ใช่ว่านู่นน่ะ เออมันจนข้าวมันจะแตกอันนั้นจะจนข้าวมันไอ้แตกรวงแล้วก็จั่งไปใส่ปุ๋ยอะไอ้แบบนั้นมันก็อาจจะไม่ไม่เหมาะมากไม่เหมาะสักเท่าไหร่แม่นบ่ล่ะเออการเลือกใช้ปุ๋ย มันต้องดูที่ต้นข้าวเป็นหลักพี่น้องเบิ่งต้นข้าวเป็นหลัก เออถามว่าทันไหม มันก็ทันแต่ถามว่ามันไม่ทันไหมมันก็ไม่ทันพี่น้อง <laughs> มันมันมันต้องดูที่สภาพพื้นที่สภาพน้ำด้วยแหละสภาพต้นข้าวด้วยแหละถ้ามันเป็นป่าข้าวป่าหญ้าปนกันอุ้ยตุ้ยขนาดนั้นเนี่ยถ้าเราจะไป บำรุงเอามันก็สำหรับกขสิบห้านะเนาะมันก็ มันก็อาจจะไม่คุ้มพี่น้องเออต้องต้องต้องพิจารณาพิจารณา ไอ้ หลายๆเขาเรียกพิจารณาไอ้ ไอ้ พิจารณาดูหน้างานเป็นหลักพี่น้องพิจารณาเบิ่งหน้างานเป็นหลัก เออก็ เล่าสู่กันฟังพี่น้องเออเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเออเพื่อเป็นแนวทางสำหรับไอ้ ใครที่ กำลังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะบำรุงหรือไม่บำรุง เออดูความคุ้มค่าพี่น้องดูความคุ้มค่าแต่สามารถใส่ปุ๋ยช่วงนี้มันได้ไหมมันใส่ได้อยู่พี่น้อง เออพูดตามหลักนะแต่คือถ้าไอ้พูดตามหลักอ่ะพูดตามหลักนี่มันคือมันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่หน้างานความเป็นจริงเราก็กำหนดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เบิ่งหน้างานเบิ่งต้นข้าวเป็นหลักพี่น้องดูความคุ้มค่านั่นแหละถ้ามันคุ้มก็จัดไป แต่ถ้าคิดว่ามันลงทุนเยอะแล้วมันอาจจะ ผลผลิตมันอาจจะได้น้อยเนี่ยมันเราก็ เราเข้ากับปล่อย แล้วแต่ความสะดวกแล้วกัน ดูความคุ้มค่าพี่น้องเพราะว่า เราเสียเวลาไปกับ เสียเงินนะพี่น้อง เออ พอเสียเงินแล้วมันก็ต้องเอาให้มันคุ้มค่านะเนาะ เออ ถ้ามันไม่คุ้มค่าแล้วเราจะไปทำทำไม แม่นบ่ เออ ต้องดูความคุ้มค่าเป็นหลักพี่น้อง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับผม เล่าสู่กันฟัง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายมาก ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องกับต้นข้าว เออ โอเคครับผม